เยอะไปหน่อยนะ
<laughs>
อ่ะน้องเนี่ยดันแล้ว พี่จอย เราต้องมีสติ
<chuckles>
ไปงั้นเดี๋ยวน้องไปแล้ว
อืม
พยาบาล
อุ๊ย
สวัสดีค่ะโหมาทุกที่จริงๆ
โอ้โฮ จ้ะ
Oh my god
ป้าลืมขอเบอร์เห็นไหมติดต่อไม่ได้เลย จ้ะ
แล้วพรุ่งนี้ไปหรือเปล่า
ไปจ้ะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ร้านค่ะ
จ้ะ อืม
ร้านหนูเอง
เหรอ
จ้ะ
อุ๊ย
เดี๋ยวเจอกันที่ร้าน
โอ้ นี่ค่ะคืนนี้คืนพรุ่งนี้เจอที่ร้านน้อง
พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกัน
โอ้รักจริงๆรักจริงๆ
โชคดีแหละโชคดีเขา เออรับ
โอ้โฮดีใจจังเลย พี่ลืมชื่อ
เต้เต้เดี๋ยวบอกก่อน
เต้
พี่ชื่ออะไรนะ
ป้าเอม
ป้าเอมโอ้ใช่หนูอยู่ดูอยู่ใน channel เออ
จ้ะ อือฮึ อืมอืมดีใจเป็นร้านเต้เอง
จินนี่
ว้ายดีจังเลย
อันครอบครัวร้านครอบครัว
ไม่ใช่ sisters
sister ใช่
yes
ครับผม
อุ๊ย เดี๋ยวไปขอทีหลังไปขอทีหลัง ไปขอทีหลังไปขอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอ
จ้ะๆเมื่อคืนเมื่อเช้ามาถึงตี 2พักที่โรงแรมที่มันติมอร์
โอ้ย สุดยอดเลยอ่ะ
แล้วก็คืนนี้ไม่รู้ว่าน้องเขาจะไป book โรงแรมที่ไหน
ไกลมากเลยนะ
ครึ่งชั่วโมงจ้ะ
จ้ะ
จ้ะจ้ะโอ้โฮตามก่อนเต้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 ตามก่อนตามก่อน ตามก่อนนะคะ
Yes.
อุ๊ย
Are you a student or what?
I was a student. I was 2 years ahead of you.
เดี๋ยวนะคะป้าเอ็มจะตาม
Yes. Oh my goodness.
จะเอาหมวก
Ambassador here in Washington.
ให้คุณทิม
Oh my goodness.
I thought I'd come and support you.
จะเอาหมวกให้ คุณทิม
Oh my goodness. I was just telling Jacinda
โอ๊ยแต่ว่ามันหยิบ
back in Harvard that
ไม่ถนัดนี่สิ
she was a Waikato and I was a St.
ฉุกละ หุกจริงๆ
John's College. Can we take a picture sometime?
Yeah. Let's get a quick photo.
Because when you look to the ground and you keep looking back for a reason and you don't know why.
เดี๋ยวก่อนนะคะ
Yeah.
That explains it.
Yeah, you might have been in my peer support.
รบกวน
Something like that.
รบกวนถือแป๊บได้ไหมคะ
ได้ค่ะ จะเข้าไปเหรอคะเข้าไปค่ะ
จะไม่อาจจะหยิบหมวกให้คุณทิมค่ะ
อ๋อพี่ไปกับคุณพิมพ์เหรอคะ
อะไรนะคะ
ไปกับคุณพิมพ์เหรอคะอ๋อจะให้หมวก
That'd be so cool.
Okay.
One more time. I gotta do one.
From Hamilton to DC, yeah?
ขอบคุณ ค่ะ
ค่ะค่ะ
Yeah, mate.
Yeah, thank you so much.
Hamilton, Bangkok.
ขอบคุณค่ะ
Good luck.
ขอบคุณค่ะ คุณทีมคะ คุณทีมคะ ไม่มีถุงหมวก US Open ค่ะ
มาเลย
ขอบคุณมากที่คุณทีมรับไว้ค่ะ อึบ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  โอ้ย คุณทีมร้อนถอดสูตรเลย โอ้ย <laughs> That's okay. <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยถักเองแล้วกันนะคะถักเองแล้วกันนะคะ
Please be in touch.
ฮะ
Sure, absolutely.
อันนี้
Sure, let's do it.
คุณจิมมี่ กาดค่ะ โอ้ย sorry sorry.
โชคดีนะคะ
<laughs>
โอเคครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไปแล้วคุณทีมขึ้นรถไปแล้วค่ะ เดี๋ยว จะ พาไปไลฟ์อีกนะคะ คุณทีมวันนี้คุณทีมไม่เปิดกระจกค่ะ
เปิดกระจก
คุณทีมเปิดกระจกหน่อยค่ะ
เปิดกระจกหน่อยค่ะ เปิดกระจกหน่อยค่ะ
เปิดกระจกหน่อยค่ะ บอกอีกครั้งค่ะ
เปิดกระจกอีกนิดนึงค่ะ
คุณทีมเปิด